ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะครับเดือนมีนาคมปี 2564 นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาลูกค้านะครับมาพบกับรถสวยๆนะครับคันนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับ 2.0 EL ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้เป็นรถปี 2014 นะครับขายอยู่เพียง 570,000 บาทเท่านั้นนะครับรถสวยมากฟังก์ชันครบๆเต็มๆล้นๆเลยนะครับได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับสำหรับคันนี้รายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาดูกันเลย นะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียม3เส้นนะครับสวยงาม นะครับสวยงาม นะครับตัวไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวด้านในนะครับและมีไฟ daytime running นะครับติดมาด้วยนะครับมาพร้อมกันเลยนะครับสวยมาก นะครับด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับมีไฟ daytime นะครับหรือไฟตัดหมอกด้วยนะครับคันนี้ก็สวยมากนะครับได้เป็นสีขาวมุกติดฟิล์มให้แล้ว นะครับคันนี้มีฟิล์มให้แล้วบางๆอ่อนๆนะครับมีม่านให้ด้วย นะครับตัวล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยเดิมแท้นะครับจากโรงงานขอบ 17 นะครับตัวล้อ ไม่มีร่องรอยของการเบียดเลยนะครับสวยมาก นะครับตัวล้อตัวยางนะครับยางคันนี้เป็นยางปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่5นะครับยางปีใหม่ยางมิชลินนะครับดอกยางเหลือๆล้นๆเลย นะครับแล้วเรารับประกันนะครับรถของเรานะครับไม่มีการชนหนักนะครับจมน้ำ นะครับตัดต่อแต่งสีหรือว่าทำเครื่องนะครับเป็นรถเดิมแท้จากโรงงาน นะครับรถสวยมากนะ กระจกนะครับเป็นสีเดียวกับ ตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED นะครับสวยมากนะครับทันสมัยนะครับดูหรูนะครับรถสไตล์ผู้บริหาร นะครับคันนี้นะครับได้เป็นปุ่มรีโมทนะครับปุ่มสตาร์ทนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ สวยงามนะครับพร้อมใช้งานเลย นะครับดีไซน์คันนี้นะครับบอกเลยว่ายังดูหรูนะครับดูทันสมัยร่วมสมัยอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังนะครับชุดโคมไฟนะครับเป็นแบบ LED นะครับสว่างนะครับพร้อมใช้งานรถดีนะครับ คิ้วฝากระโปรงโครเมียมนะครับคิ้วฝากระโปรงโครเมียม นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับเป็นที่เรียบร้อยมาพร้อมกับตัวรถเลย นะครับ ข้างล่างตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับ รอบตัวรถคันนี้นะครับไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับรถเดิมๆแท้จากโรงงาน นะครับคันนี้สวยมากนะครับคันนี้สวยมากนะ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาเลยนะครับผมไอเพชรยนต์ นะเบอร์ 089480 นะครับ7362 นะครับหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงคันนี้จอดอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย68แยก1นะครับบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เดี๋ยวผมพาดูข้างในกันต่อเลยนะครับ ข้างในสวยมากนะครับเบาะใหม่ๆนะครับสีดำเบาะไฟฟ้าด้วยนะเดี๋ยวรายละเอียดผมเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับแผงประตูคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับประตูเป็นระบบ central lock นะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับสามารถเซตระดับของเบาะนั่งได้ถึง2ระดับเลยนะครับเป็น2เซตเลยนะครับมือจับนะครับเป็นโครเมียมสวยงามนะครับคันนี้มีระบบการลื่นไถลนะครับมีโหมด Econ นะครับเพื่อประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมัน นะครับตรงช่องแอร์นะครับตกแต่งด้วย ลายไม้นะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามน่าใช้งานนะครับ คันนี้นะครับพวงมาลัยหนังนะครับแบบ multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด4ลูกนะครับเป็นคู่หน้าแล้วก็เบาะคนขับนะครับและเบาะคนนั่งข้างๆนะ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้นะครับรับสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีระบบ cruise control เพื่อล็อกความเร็วนะครับเวลาเดินทางไกลนะครับจะไม่เมื่อยเนาะ แล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับสวยงามนะครับไมล์คันนี้นะครับไมล์แท้ๆนะครับ คันนี้นะครับไมล์อยู่ที่ 180,000 โลนะครับ 180,000 โลนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับพร้อมให้นำไปตรวจสอบได้เลยนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับประวัติศูนย์หมดนะครับตัวคอนโซลนะครับเป็นสีดำนะครับตัดด้วยลายไม้สวยงามนะครับหน้าจออยู่ด้านในนะครับเพื่อเพิ่มความล้ำทันสมัยนะครับพร้อมใช้งานนะครับหน้าจอเป็น Android แบบทัชสกรีนนะครับตรงนี้นะขนาดประมาณ 6-7 นิ้วนะครับ แล้วก็แอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับเป็นปุ่ม Engine Start นะครับกุญแจรีโมทนะครับคันนี้สวยมากนะครับ ส่วนด้านล่างลงมานะครับเป็นช่องเก็บของนะครับหรือช่องชาร์จไฟนะครับตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามเช่นเดียวกันนะครับพร้อมใช้งานเลย นะครับเกียร์นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ นะครับตกแต่งหัวเกียร์ด้วยหนังนะครับหนังนะครับหุ้มหนังสีดำนะครับสวยงามพร้อมใช้งานตกแต่งด้วยลายไม้นะครับมีม่านนะครับม่านหลังนะครับแบบไฟฟ้านะครับแบบไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับที่พักแขนนะครับหนังสีดำ นะครับเปิดเข้ามาก็จะมีช่องชาร์จไฟ AUX นะครับ power outlet ทั้งหลายนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับเบาะด้านหน้านะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับมีช่องระบายอากาศนะครับเบาะสวยนะครับไม่มีรอยแตกนะครับรอยย่นรอยยับเลยนะครับเหมือนเบาะใหม่เหมือนรถใหม่เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะสวยมากนะครับมีพรมนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับปูพรมให้แล้วนะครับซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลย นะครับใครสนใจครับโทรมาเลยนะครับ 089-480-7362 นะครับ รถสวยแบบนี้นะครับ มีที่นี้ที่เดียวนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ เดิมๆนะครับ ใครอยากดูรถตัวจริงนะครับ เข้ามาเลยนะครับกรุงเทพมินบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับ มีที่พักแขนนะครับ วางแก้วได้ 2 แก้วนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับ และสามารถเข้าไปเก็บตรงพื้นที่ด้านหลังได้ด้วยนะครับ คันนี้สวยมากนะ มีม่านนะครับ มีม่านติดมากับตัวรถนะครับ ทั้งสองฝั่งด้านหลังนะครับ และม่านไฟฟ้าอยู่ด้านหลังนะครับ เวลาเราถอยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะปิดลงปิดขึ้นให้ออโต้นะครับ มีแอร์นะครับ แอร์ตรงมาถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ใครที่นั่งอยู่ด้านหลังก็จะไม่ร้อนด้วยนะครับ ตกแต่งด้วยขอบลายไม้นะครับพรมนะครับแล้วก็ปูให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเก็บของด้านหลังได้เลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ รถคันนี้ดีไซน์สวยหรูตัวท็อปสุดนะครับ EL เครื่อง 2,000 นะครับ ตัว EL เครื่อง 2,000 นะครับ สวยมากนะสำหรับคันนี้ ใครที่เป็นสาวก Honda นะครับ และกำลังหา Honda Accord ใช้งานนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ซื้อไปไม่เสียใจแน่นอนนะครับ ไม่ต้องขับไปซ่อมไปนี่ผมรับประกันนะครับ รถประวัติดีนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ทุกระยะนะครับ น่าใช้งานนะ ช่องเก็บของด้านหลังกว้างนะครับ ล้อนะครับล้อแม็กเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ เหมือนกับด้านนอกเลยนะครับ ตัวยางนะครับ ไม่เคยแตะพื้นนะครับ ไม่เคยแตะพื้นนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ รับประกันรถเรานะครับ ไม่เคยโดนชนหนักนะครับ ไม่เคยโดนชนหนักนะครับ แล้วก็ไม่มีจมน้ำนะครับ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ รถไม่เคยตัดต่อแต่งสีหรือทำเครื่องนะครับ เป็นรถเดิมแท้จากโรงงานนะครับ อันนี้เรารับประกันคุณภาพนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ใครที่พอจะรู้จักบริษัทเรานะครับ น่าจะรู้อยู่นะครับ ใหญ่ที่สุดแล้วในย่านมินบุรีนะครับ โทรมาเลยนะครับ สอบถามนะครับ 089-480-7362 นะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 2,000 ซีซีหรือ 155 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นี้แห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาเลยสอบถามนะครับ 089-480-7362 นะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ จุดเม็ดอาร์ตนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ABS นะครับ อยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับ รถตรวจสอบได้มีประวัติดีนะครับ เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ รอยซีลเดิมนะต่างๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ จากโรงงานนะครับคันนี้นะ สติกเกอร์มอกมีให้อยู่ครบนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ 089-480-7362 นะครับหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงของเรานะครับ กรุงเทพมินบุรีนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอนะครับเดี๋ยวผมพาดูรถนะครับต่างๆเลยนะครับร้านของเราเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุดนะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ